อ่ะชมจ๋าฮอตไม่ส่างเลยคะลูกสาวกับแม่ใครฮอตกว่ากันครับตอนนี้
เออ
อ๋อ ตอนนี้ต้องถอยให้ลูก ค่ะ
ลูกเขาเป็นดาราอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วนะตอนนี้
มันดาหนึ่งในไทยแล้วตอนเนี้ย
ขนาดนั้น
โอ
เออ
เลย
้
จริง
engagement ดีสุดๆ
ดีสุดๆจริง
ค่ะก็แม่ถอยให้ค่ะ
อ๋อ
เป็นไงบ้างกับพัฒนาการของอบิเกลที่ทุกคนทั้งประเทศแบบชื่นชมรักในความเป็นอบิเกลอะไรเงี้ย
แม่เหนื่อย
มันเร็วไปอ่ะ
อ่า
มันเร็วไปเรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมโตเร็วจังเลย2 ขวบกว่าแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายที่แบบ
เออเออ
ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ในความรู้สึกพี่ชมบอกคิดว่าที่บอกว่ามันเร็วคือจุดจุดตรงที่
ก็คือเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราผ่านงานยากมาแล้วเนาะ
อืม
เราผ่านแบบเลี้ยงเด็กผู้ชายฝาแฝดอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าตั้งแต่อย่างตอนพี่สายวิภาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเบบีอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแต่ละคืนกว่ามันจะผ่านไปอ่ะ3 เดือนแรกมันคือแบบ เมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักทีวะอะไรเงี้ยเพราะคนก็จะบอกว่าเด็ก3 เดือนแรกมันจะง่ายมันจะยากแล้วก็จะค่อยๆง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าแบบพอมาเป็นพี่เกลเนี่ยก็คือทุกอย่างมันผ่านไปแบบเพราะว่าเรารู้
ค่ะ เกล
step
อ่า
รู้อะไรเงี้ยทุกอย่างแล้วก็ เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเร็ว
พี่ชมกังวลไหมเรื่องความฮอตของเขาเวลาไปโรงเรียนเนี่ย จะทำให้เขาแบบว่าเฮ้ยมีปัญหาไหมหรือว่าอะไรไหม
โอ้
จริงๆไม่ค่อยกังวลนะคะเพราะว่า เวลาอยู่โรงเรียนเขาก็เป็นเด็กปกติ
อืม
ทั้งอย่างตอนพี่สายพี่พาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่โรงเรียนเขาก็เป็นเด็กปกติที่โรงเรียนเขาก็ treat เด็กทุกๆคนเท่าๆกันเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อ๋อเหมือนกัน
ถ้าโรงเรียนอินเตอร์ก็ไม่ได้มีใครสนใจว่าใครเป็นใครใช
เออ แล้วก่อ่นที่เจเกลจะเข้าโรงเรียนเราได้เตรียมความพร้อมยังไงกับให้น้องบ้างบอกยังไงกับเกล
เตรียมความ เตรียมว่า
จริงๆอ่ะ ตอนพี่สายวิภา2 ขวบอ่ะไป preschool แล้วไป pre-nursery แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยแม่ไม่ให้ไป
ทำไมอ่ะทำไมพี่
<laughs> ก็หนึ่งคือขี้เกียจรับส่ง2 ที่นะคะแล้วก็2ก็รู้สึกว่า
อ่า
เราผ่านมาแล้วเราก็รู้ว่า
ทำอะไรบ้าง
มันต้องอะไรประมาณไหนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาการเร็วคือตอนแรกก่อนของพี่สายวิภาที่แบบส่งไปก็เพราะว่าก็อยากให้เรียนรู้เรื่องการเข้าสังคมแล้วเราก็เหมือนเป็นพ่อแม่มือใหม่เนาะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโรงเรียนจะมีอะไรที่ สามารถให้ได้มากกว่าที่พ่อแม่ให้ซึ่งถามว่ามันมีไหมมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกเรื่องระเบียบวินัยเรื่องอะไรที่ มันฝึกได้ดีกว่าอยู่ที่บ้านประมาณนึงแต่ก็กับเกลก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่ารู้สึกว่ามันเร็วมากก็เลยรู้สึกว่าอยากอยู่กับเขาอีกปีนึงอะไรเงี้ย
คืออยากเก็บช่วงเวลานั้นไว้ดีไว้
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยให้ย้ายไปโรงเรียนเดียวกับพี่เลยปีหน้า
อา
ใช่จะได้ไม่ต้อง2ที่เพราะว่า โรงเรียนพี่ถ้าเขารับนะปีหน้า
เอา
อา
ถ้าเขารับก็คือ3 ขวบถึงจะเข้า
อืม
ค่ะ
ได้
โอเคก็คือเกลก็จะได้เข้าโรงเรียนตอน3
ค่ะ
ขวบไปเลย
3 ขวบกว่าก็จะเป็นปีการศึกษาหน้า
กว่า อ่
ค่ะ
อย่างน้องนี่พอจะรับรู้ไหมครับว่าเขาเป็นที่สนใจของคนมากอะไรอย่างเงี้ยพี่ชม
า
จริงๆชมว่าเด็กเขาอาจจะไม่ได้รู้หรอกว่าเขาแบบ
แค่ไหน
เขาเป็น star นะหรือว่าเขาเป็นแบบอะไรเงี้ยแต่คือเขารู้ว่าเขาได้ความรัก
อืม อา
อา
ชมว่าภาษาของเขาอะคือเขารู้แค่นั้นว่าแต่ว่าเขาไม่ได้รู้หรอกว่าคนนี้ดูเขาในโทรศัพท์หรือว่าแบบอะไรเงี้ยเขายังไม่รู้แต่ว่าเขารู้ว่าเวลาเขาไปทำงานกับแม่
ค่ะ อืม
ทีมงานหรือว่าเพื่อนฝูงทุกคนของแม่ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันทุกคนรักเขาอะไรเงี้ยแบบว่าให้ความรักเขาอะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็น อยากเก็บตรงนี้ไว้อีกนาน
ใช่มันโตเร็วอะ
นี่ถ้าเจเขาเข้าโรงเรียนพี่จะไม่ร้องเลยเหรอ
<laughs>
เออไม่แน่ใจว่าตัวเองจะร้องหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
คิดว่าเจ๊อะ ไม่ร้องมั้ง
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เขาไปส่งพี่ที่โรงเรียนอะ
ค่ะ
อา
เขาก็จะแบบเหมือนวิ่งตาม
อืม
เขาจะอยากแบบเขาอยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนแบบอยากสะพายกระเป๋าอยากไปแล้วก็
อยากไปอยู่กับพี่
เวลาไปส่งพี่ก็คือเริ่มให้เล่นในสนามในแบบอะไรเงี้ยที่โรงเรียนแต่เขา
ค่ะ
ยังไม่รู้นะว่าเขารับเราหรือเปล่า
เอา <laughs>
แต่ว่า ก็ให้แบบว่าให้คุ้นชินเอาไว้
เออไป
อย่างพี่สองคนพี่สายกับพี่ฟ้าสายฟ้าพายุมีห่วงน้องบ้างไหมครับว่าเป็นห่วงหรือว่า
สายพายุ
เขาก็รักน้องอะค่ะ
อะไร
อืม
เขาก็รักน้องเขาก็ห่วงน้องแต่ว่าก็ตีกันทุกวัน
อา
ค่ะก็ตีก็ตามชว่าตามประสาแหละ
เออ
ถึงเวลารักก็รักแต่ว่าถึงเว
ตีก็ตี
ลาตีเวลาหยุมหัวก็เต็มที่เหมือนกัน
ก็จะอยู่หม
แล้วแม่ห้ามยังไงอะแม่
ไม่ห้ามไม่ห้าม
แม่คนกลางแม่ห้ามยังไง3คนเลยนะแม่นะ
ก็แล้วแต่สถานการณ์
ค่ะ
สถาน
คือบางทีก็จะบอกว่าให้ทนน้องหน่อยเดี๋ยวน้องก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าอดทนแต่ว่าบางทีก็จะต้องบอกน้องเหมือนกันเพราะว่าเขาเริ่มที่จะรู้เรื่องแล้วชมก็
เออ เออ <laughs> ค่ะ
อา
เริ่มสอนเขาแล้วว่า
ค่ะ
เธอไปทำอย่างนี้กับพี่มันก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็พูดซ้ำๆไป
ไม่ได้นะ
เออแล้วเขามี
อืม
reaction ตอบกลับมาไหมคะแต่ละครั้งที่
เจ๊เกลเจ๊
ที่เวลาสอนเนี่ยใช่ไหมก็วีนเพราะว่า
อืม อ๋อ <laughs>
เจ๊เถียงเหรอแม่
เขาเป็นดีว่าอยู่แล้วเขาก็จะต้องมีตอบโต้มีอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ไม่ใช่เด็กที่เรียกว่าจะว่านอนสอนง่ายขนาดนั้นก็มีแบบมีฤทธิ์เหมือนกัน
เดี๋ยว อา มีเล
โอเค
ใช่ก็ต้องเราก็ต้องพูดซ้ำๆอ่ะพูดบ่อยๆ
อา
อย่างการอย่างมีงานที่แบบเข้ามาหาน้องอะไรพี่ชุมกองยังไงกองงานยังไงเวลาแน่นอนตอนก็มีงานติดต่อไปเยอะแน่เลยสำหรับงานที่แบบอยากจะให้อาบิเกลไปร่วมงานด้วยหรือว่าให้พี่ชุมพาน้องไปด้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาที่เรา manage ไหว
อืม
ก็น่าจะเป็นเรื่องของ ความเป็นไปได้ว่า manage ไหวแล้วสองก็คือว่า ผู้จ้างก็เข้าใจใน nature ของเด็ก
อา
นะว่าเด็ก2 ขวบข้อจำกัดเขาจะมีอะไรบ้างเขาจะทำอะไรได้บ้างคือถ้าคาดหวังว่าจะทำได้แบบเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ย
ทำอะไรได้บ้าง
อา
หรือว่า
ก็น่าจะ
มันเป็นไปไม่ได้มันเป็น
ก็เออ
เออ
ก็คือขอคนเข้าใจ
อาแล้วแต่ละครั้งถ้าเจ๊เกลโอเค
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
say yes คนไปเยอะไหมครับแต่ละครั้ง
คนไปเยอะ
คนคนที่ต้องช่วยดูแลทีมงาน
หมายถึงทีมงาน
คือจริงๆจะบอกว่าเอาเด็กไปงานอ่ะมันต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างเนาะ
อา
หนึ่งคือมันต้องเป็นเวลาที่
เขาไม่ง่วง
เขาไม่ง่วงนอนอะไรเงี้ยเขาต้องกินอิ่มนอนหลับต้องจับเขานอนกลางวันมาแบบ
อืม ไปสัม
2-3 ชั่วโมงให้อารมณ์ดีอะไรเงี้ยค่ะสถานที่คืออย่างเงี้ยก็คงไม่ไหวใช่ไหมเพราะมันร้อนมากผู้ใหญ่ยังหงุดหงิดเลยเด็กมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
อ่า
เรื่องล่าสุด
อืม ค่ะ
เรื่องหงุดหงิดบ้างแม่
เอ๊ะดู
เรื่องหงุดหงิด
เรื่องดุของ
ดู
ธรรมะ
ดุ
อ
พี่
ที่พากับพี่สาย
๋อค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็มีประเด็นขึ้นมาเออ
ค่ะ
คือหลายๆ
คุณแม่เห็นแล้วเนาะ
คนเดียวเอง
เออเออมีอยู่คนเดียวนั่นแหละ
ก็บอกว่าแม่ชมวีนแรง
มีอยู่คนเดียว
ค่ะค่ะ
อืม
เหมือนเขาบอกแม่ชมวีนแรง
วินแรง
อ๋อค่ะ
เราวินแรงจริงหรือเปล่า
หลายรอบเลย
แรงกว่านี้ค่ะอยู่บ้าน
โอ้
อา
ค่ะ
แสดงว่าที่ยูบอกว่าแม่ชมดุคือเป็นเรื่อง
คือเรื่องจริง
ก็จริงแหละเพราะว่า มัน พูดดีๆ 4-5 ครั้งแล้วมันยังไม่ฟังมันก็ต้องชมว่าแต่ละสไตล์แหละค่ะแล้วแต่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปกติเราก็พูดกันดีๆค่ะค่ะแต่ว่ามันก็ตาม
ค่ะ
energy เด็กค่ะ
เออ
อืม
ซึ่ง
เรียกว่าเป็นมนุษย์แม่ของแท้เลยนะพี่ชม
มนุษย์แม่ของแท้
ใช่
ใช่
โอเค
อะชุมจะขออนุญาตถามเรื่องงานของชุมบ้างทุกปีชุมจะต้องไปคาน
ค่ะ
เออปีนี้ยังไงคะ
ปีนี้ก็ไปค่ะ
อา
ค่ะเดือนเนี่ยแหละค่ะไปกลางเดือนเนี่ยค่ะ
กลางเดือนนี้
ใช่ค่ะ
ธีมของปีนี้จะเป็นยังไงครับกับการเตรียมตัวไปคานสำหรับปีนี้จากชุม
ปีนี้จะเป็นยังไงเหรอคะ สำหรับชมนะ
อืม
คนอื่นว่ายังไงไม่รู้แต่ชมว่า ปีนี้ถูกใจตัวเอง
อา
<laughs> ถูกใจตัวเองแต่คนอื่นไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ว่าก็คิดว่าก็น่าจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นบ้าง
อืม อืม
โจทย์ยากขึ้นทุกวัน
ค่ะ
แบบนี้
ไหมแม่ทุกปีไหม
เออใช่
โจทย์ยากขึ้นทุกวันไหมเหรอคะ
ปี
จริงๆคือด้วยความที่ว่า มันผ่านมาเป็น10ครั้งแล้วอะ
อืม
คือถ้าคูณ อย่างน้อยนะ ปีหนึ่งเฉลี่ยมันก็ต้องมี3ลุคใช่ไหมคะ
อืม
คือมันก็ทำมาแบบ let's say ว่า3คำนวณง่ายๆก็ต้องมีไม่ต่ำกว่า30ลุคอะไรเงี้ยคือถ้าจะคิดว่าต้องไม่ซ้ำไม่จำเจหรือว่าต้องไม่ใส่สีนั้นไม่ใส่แบบนี้ไม่ใส่ ฟูฟูหรือว่าไม่อะไรเงี้ยคือชมว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันทำมาหมดแล้วอะไรเงี้ยก็คือขอเอาเป็นอะไรที่มันตรงจริตเราตอนนี้แล้วมันเรารู้สึกว่าเวลานี้มันใช่สำหรับเราตอนนี้เพราะว่ามันเป็นโมเมนต์นี้
อา
นาทีนี้อะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ช
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
ม
ขอบคุณค่ะ
รอนะแม่
จ้า
รอดู